มามาต่อกับ Overwatch ครับผม เล่นสักกลุ่มสองกลุ่ม เหมือนเดิมครับ สมสมฟรี สมฟรีนะครับ เอนดอร์เราจากสี่โดนลดเหลือแสนนะครับ เออช่างแม่ง จะได้เอนดอร์เยอะๆต้องไปเล่นใส่ฮิลกับใส่เทงนะครับ คือเล่นใส่นั้นตลอดตลอดอ่ะ เออ แล้วมันไม่สนุกอ่ะ
Smarter, not harder, but why not do both?
เขาปรับเทงให้กิ่งแบบกิ่งสองเท่าของสายอื่นเงี้ยก็แบบมันก็ยังไม่สนุกอ่ะ เออใส่เทงอ่ะ
I will create pathways to victory. Make sure you follow them.
ก็ ตอนเนี้ยมันที่มันออกมานะว่าแบบ จะกลับไปสู่ Overwatch หนึ่งเนี้ยมันจะไม่มีสองต่อไปเงี้ยเป็นข้อพิสูจน์ว่า เขาพัฒนามาผิดทางนะครับ
Five, four, three, two, one. Attack commencing. Capture objective A. Sentry in position. Teleporter manifested.
ก็เหมือนเดิมครับ เรามี skill teleporter มี teleporter เนาะแล้วก็วางลอยหลัง ในขณะที่มันกำลังวุ่นวายกับเทงเราก็ลอยหลังจ้า ตัวฮิวตุย ตุยเรียบ
Objective A captured. Escort the payload.
แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มันกลับไปปรับไอ้ Symmetra มาเหมือนเดิมนะครับ
I am outstanding. They have disrupted my plans. Scorch the sky!
Reverse the tide!
यही परम वास्तविकता है।
The payload has reached the checkpoint.
Sentry in position. Helden sterben nicht. Taking shape.
Minor perk unlocked.
Iterate, iterate, iterate. My turret was Evidence of my success.
Time for a fight! Make me proud!
Open the path.
Shield activated! Over here!
Can't take the heat.
Pushing the payload.
The
You
revelations have come to light.
Rally to me! I feel warm inside.
यही परम वास्तविकता है। A momentary lapse.
ก็จะหมุนตับตัวไอ้มีคนอยู่ๆก็เปลี่ยนมาเล่นเป็นซิเมทรานะครับ รอ ulti ฮันโซนไปไหนอ๋อโอเค อุ้ยฮันโซยิงแม่น
I will not lose focus.
I'll rinse you off! Watch out! They're already back in the fight!
Scorch the sky!
Reverse the tide!
Turret materialized. Teleporter taking shape. यही परम वास्तविकता है। I will Constructing my teleporter.
ก็จะมาสู้เมนซิมได้ไงครับ ซิมที่เพิ่งเล่นไม่กี่ครั้งกับเมนซิม ซิมที่เล่นไม่กี่ครั้งอ่ะแล้วก็มาเจอเมนซิมอ่ะมันจะไปสู้เมนซิมได้ไง อืม เนี่ย ก็ต้องขอบคุณเทง
यही परम वास्तविकता है।
เดี๋ยวอินดอทก่อนนะครับ อินดอทไข่ดี อินดอทตัวเทงนะครับผม ตัวฮิวให้ให้นี่เลยฟารัตตี้นะครับ โอเคเรียบร้อยครับ